นี้ ของเดิมมีสิบออกมาอีกห้าเป็นสิบห้าหนึ่งศูนย์ห้าว้า งวดนี้ <laughs> ใช่ไหมล่ะถา หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งห้าใช่ไหม <laughs> ต้องลุ้นต้องลุ้น ขอบคุณนะคะกดกติเกอร์รัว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 เราเห็นกติเกอร์ลอยมาลอยมาลอยมาขอบคุณมากนะคะ ใครกดกติเกอร์รัวมาให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งนะคะ หัวใจลอยลอยรัวรัวเลยขอบคุณค่ะ ดีใจจังหัวใจรัวรัว ดูปลาแหวกว่ายไปมา เราจะให้ถึงห้านาทีนะคะ ปลาในนี่สวยมากเนาะเรามองไปข้างเรามองจากข้างบนลงข้างล่างอ่ะปลาในเด่นมากสวยมากเนาะ ปลาในเป็นตีเป็นสีส้มส้มนะคะปลาใน เป็นตัวสีส้มส้ม สวัสดีจ้า น้องณนริชาขาเลาะ แวะมาให้กำลังใจจ้าปลาเยอะนะคะเยอะมากเยอะมาก ปลาเยอะ เราเลี้ยงไว้ดูสวยงามนะคะ ขอบคุณน้องสาวคนสวยนะคะมากดเลิฟกดไลค์มาให้กำลังใจ สวยงามมากเลยปลาปลาในตัวสีส้มอ่ะมันจะเด่นสวยงามมาก สีชมพูคือปลาทับทิมนะคะปลาทับทิม สีชมพูคือปลาทับทิม มีหลายชนิดปลาอยู่ด้วยกัน เลี้ยงปนกันปลาดุกยักษ์เยอะมากมีแต่ตัวใหญ่ๆ อีกสองนาทีครบสี่สิบห้าเราจะทำไฮไลท์ หัวใจกอดกอดจากน้องนับตัง แอบนะแอบนะแอบมองอยู่นะแอบมองแอบอยู่เด้อแอบอยู่เด้อคอยแอบอยู่ฟังเจ้าเว้าฝอยไปฝอยไป <laughs> ฝอยจนเสียงแหบแหละ ขี่ฝอยขี่ฝอย สวยนะคะปลาเราสวยจัง สวยงามมากเลยนะคะ สีก็สวย สีส้มๆเนี่ยสวยจัง สีชมพู จอบผู้บ่าวอยู่เด้อ จอบผู้บ่าวอยู่เด้อ โอ้ยผู้บ่าวไปเทปงานแล้ว เจ้ามาบ่ทัน ผู้บ่าวอาบน้ำแต่งตัวไปทำงานแล้ว เข้ากะเข้ากะเมื่อคืนนี้เลิกตีหนึ่งตีสอง <laughs> เข้ากะแล้วเข้ากะแล้ว มาบ่ทันมาบ่ทันมาจอบผู้บ่าวบ่ทันแหวกว่ายไปมาสวยจังสวยจัง โน่นโน่นโน่นปลาปลาปลาลอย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  พี่สะใภ้เคยซื้อเบอร์ถูกตอนแมวออกลูกค่ะ เหรอ เอาลองลองละถาลอง มาถูก มาถูสบู่ให้ มาถูสบู่ให้บ่ทันนั่นแหละเจ้าซ่าหลายอ่ะ เจ้ามาบ่ทันแหละเจ้าซ่า ปลาเก้าก็เอาก้าวไกลสีส้มปลาก้าวไกล <laughs> ใช่ไหมพี่หมอ <laughs> ปลาก้าวไกลปลาสีส้ม <laughs> ปลาก้าวไกลนะคะปลาสีส้มนะคะ นี่คือปลาก้าวไกลปลาไม่อยู่กับที่นะคะปลาก้าวไกลนะคะแหวกหอบอยก็แหวกเวียกหลายเนาะเวียกหลายเนาะ <laughs> โอ้ยเฮานี่ก็ปึกหลายเนาะเวียกหลายเนาะว่ะ <laughs> ข่อยมีเวียกเด้ข่อยเป็นคนขยัน